สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์
การงานวันนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ ไม่ว่าใครจะทำอาชีพอะไร วันนี้ดูมีความโดดเด่นเป็นที่สนใจของคนรอบข้างอยู่พอสมควร หรือสำหรับคนที่ค้าขาย ประเภทความสวยความงาม เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสุขภาพ ถือว่าค่อนข้างดี แต่สำหรับคนที่มีปัญหา ลองโปรโมท ลองโฆษณา คือเราต้องสร้างกระแสดึงดูดให้คนสนใจ แล้วจะทำให้ยอดขายดีขึ้น
เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ทำอะไรไม่ค่อยคล่องตัวเลยค่ะ มีอุปสรรคติดติดขัดขัด มีปัญหามีเรื่องกวนใจอยู่เสมอ ให้พยายามประคับประคองแก้ไขปัญหาไปให้ได้นะคะ เพราะมันจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆ เดี๋ยวถ้าเราจัดการปัญหาตรงนี้ไปได้ ทุกอย่างมันจะดีขึ้น การเงินจะคล่องตัวขึ้นมากกว่าเดิม ช่วงนี้ถ้าจะทำธุรกรรมทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมเงิน หรือจะทำสัญญาอะไรก็แล้วแต่ให้ตรวจสอบเอกสารให้ละเอียดนะคะ ช่วงนี้อย่าประมาทค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ค่อยมีเวลาให้ หรือเขาอาจจะไม่ค่อยสนใจเราเท่าที่ควร และให้ระวังการที่ไปจี้อะไรเขามากๆ เช่น อยู่ไหนทำอะไร กลับกี่โมง เพราะจะทำให้เขารู้สึกอึดอัด และเกิดปัญหาตามมาได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนที่เรารักเขาก็ไม่รักเรา คนที่มาชอบเรา เราก็ไม่ชอบเขาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการที่จะมีความรักนะคะ สุขภาพ ระวังเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวล ระวังอารมณ์ของตัวเอง อย่าเป็นกังวลกับสิ่งต่างๆมากเกินไปค่ะ เดี๋ยวจะทำให้สุขภาพของเราไม่ดีตามไปด้วย และถ้าใครมีโรคประจำตัวในเรื่องของโรคหัวใจ ช่วงนี้ก็ให้ดูแลสุขภาพดีๆด้วยนะคะ โชคลาภ ถือว่าค่อนข้างดีค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลขห้าและเลขสอง หรือถ้ามีเลขอะไรอยู่ในใจ คุณก็สามารถโฟกัสให้ความสำคัญกับเลขนั้นไปได้เลยนะคะ